ราคายางวันนี้ประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2565 มาอัปเดตกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย ท่านที่อยากจะติดตามคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังกันเลย น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2565 ราคากิโลกรัมละ 44 บาท 10 สตางค์ค่ะ ถัดมาเรามาเช็คที่ราคากลางเปิดตลาด ประจำวันที่ 6 ธันวาคม 65 ชนิดยางชนิดที่ 1 ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 44 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม ชนิดที่ 2 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน ราคาอยู่ที่ 46 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ชนิดที่ 3 ยางก้อนถ้วย DRC 100% อยู่ที่ 39 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ คอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุยกันได้ว่าราคาท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า